สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ <coughs> มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งข้าวของผมเด้อพี่น้อง นี่ครับ ข้าวของผมปักดำเป็นวันที่ 2แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะตายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลายนี่ครับ ถ้ามันติดนะครับจัก 3-4 มื้อนะพี่น้อง ว่าติดหน่อยหรือติดหลายนะครับ ก็ยังบ่รู้นะครับ ต้องรอดู อันนี้น้ำมันบ่มีปานใดเลยครับ ผมสูบน้ำใส่ ต่อน้ำเสมอใส่นะครับ น้ำบาดาลนี่ครับ มันต้นใหญ่มันก็บ่ตายครับ มันก็ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวใดต้นใหญ่ครับ กากีบใหญ่ก็ยังเขียวคือเก่าเด้อครับ นี่ครับ กากีบใหญ่ติด 100% แน่นอน ส่วนกากีบน้อยใส่หน่อยนะครับ นี่ตายอยู่ครับ ปัญหาที่มันตายนี่ครับ ก็คือว่ากาผมเพิ่งใส่ปุ๋ยมันอ่อนนะครับ เวลาเรามาถอนมันอ่อนมันหักนะครับ ก็เลยตาย กาก็ยังบ่แก่นะครับ ผมเอามาปักดำนี่ครับ กาผมไว้สามนะครับ มันก็มีหลายมัดอยู่พี่น้องนี่ครับ บ่ได้ปักดำมาหลายปีเลยครับ 3-4 ปีแล้วครับ ผมหว่านมา ปีนี้ผมดำเอานะครับ คือว่าผมต้องการแบบบ่มีหญ้านะครับ อยากให้มันมีแต่เม็ดข้าวนะครับ ต้นหญ้าหลาย ผมก็เลยมาปักดำเอานะครับ นี่ครับ มันตายก็มีอยู่ครับ บ่หลาย นี่ครับ
นึกว่าเฮ็ดเวียกว่าซั่น ถ้ามัน
ตายหน่อยๆนะครับ บ่หลาย นี่
ไฟมันบ่ดับแต่เมื่อคืน
แดดร้อนสุดยอดเลยครับ มื้อนี้ครับ ฝนบ่มาทางบ้านผมนะครับ ครึ้มอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่มา หม่องนี้ผมจะได้สามลายนะครับ นี่ครับ ตายเห็นบ่ครับ ตายแน่นอน นี่ครับ
ให้เอาหม้ออุ้มมันแล้วให้ทีหลัง
โอ้ย มากี่แล้วคือกันเนาะ